สวัสดีครับ มาชมรองคู่เอกนะครับ เป็นการพบกันระหว่าง สมุย กับ3นะครับ ค่ายสแกงามนะครับหันหลังมาของนู้นก็จะเป็นเดินสายนะครับโดดี้นะครับ เสิร์ฟปีข้ามปีนะครับ มาชมรองคู่เอกนะครับโดดี้ ปะทะ3สมุยนะครับ
ทะเบียนรถของใครครับ 944 ใช่ของลุงหรือเปล่า 944 ทะเบียนรถทะเบียนราชธานี ทะเบียน 944 อุบลนะครับใช่อุบล ใครอยากได้ของท่านด้วย โอ้โห ขออนุญาตเสียงลงสนามที่อีกรอบ รถของเราขอให้ทะเบียน 944 นะครับ
ครับ ชอบฝั่งไหนครับ เล่นกันให้เต็มที่นะครับชอบฝั่งไหน เล่นกันให้หมดนะครับ ไม่หมดจะกลับบ้านแล้วครับเล่นให้หมด
แน่นอน
คู่นี้ คู่สุดท้ายนะแอดมินไปแล้วกลับบ้านแล้ว
ได้ลุ้นได้เชียร์นะ
ครับแชร์ไปครับแชร์ไปนะครับ รองคู่เอกวันนี้เป็นการพบกันระหว่างโดดี้ฝั่งโน้นนะครับ มาจากขอนแก่นนะครับปะทะ สมุย3นะครับ ค่ายสแกงามนะครับ3สมุย หรือว่าสมุยนครหิน ปาเตี้ย3นี่อยู่สแกงามไหม3นี่ก็อยู่สแกงาม กลัวหล่น
โอเค
0-0นะครับลูกเสิร์ฟของเดินสายขอนแก่นครับ โอ้โห มาแล้วครับ
เข้าสนามเดินดูแล
ครับลูกเสิร์ฟครับ เสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ โดคนไหน โด
ดูคนนี้
มัน
ดูโลว่ะ
อ๋อโดรอยาวเคยเตะแล้วเหรอ
ดูโลว่ะดู
ยาวเคยเตะกับมันเหรอ อ๋อ เสิร์ฟ มาแล้วครับ
นับลอก็ดูนี่นับลอก็
ฝั่งนู้นโด
ดูใส่เสื้อดำ
ดี้
ใส่เสื้อแดงใส่เกงแดง
โดเกงดำเสื้อดำ
ให้แต่นักกีฬาทั้งสองทีมด้วย
นะครับมาดูนะครับโอ้โหลูกนี้ครับเสิร์ฟออก
ฝากเจอแน่นอนพรุ่งนี้ ขายเราขาย อ๋อ
ครับลูกเสิร์ฟของ โดครับยังไงเฮ้ยท่านผู้ชมเตะท่านผู้ชมครับ แต่ก็ไม่เตะนะครับเตะท่านผู้ชมเลยนะครับ3บอก เตะแต่ก็เตะง่ายไปนะครับเตะท่านผู้ชมดีกว่านะครับ3บอก
เสิร์ฟฟรีข้ามฟรี
เสิร์ฟฟรีข้ามฟรีนะครับ2-1นะครับเอาครับโดเสิร์ฟมาตรงนี้ไม่ข้าม มาดู3เสิร์ฟนะครับ1-2ครับเสิร์ฟไปเอาครับยังไงครับดีโดครับมาลูกนี้เตะโอ้ลูกนี้เตะอัดตัวนะครับ3นะครับโดนครับดอกนี้เข้าไปครับเต็มๆนะครับ หลบไม่ทันนะครับ2-1นะครับเอาครับโดเสิร์ฟมาโอ้ลูกนี้ เสิร์ฟเด็ดขาดจริงๆนะครับ
3นะครับ
3-1นะครับเอาครับโด เสิร์ฟมาที่เดิม โอ้ลูกนี้3เอาไม่อยู่นะครับ ศอกขาซ้าย3นะครับ4-1ครับเสิร์ฟมา เอาแล้วครับ ตะแคงงามครับ
4นะครับตอนนี้
จัดโดยโปรโมเตอร์ฟูนะครับกับเทพโยนะครับวันนี้วันศุกร์ที่
5แล้วครับ
24นะครับ
3-5แล้วครับตอนนี้ครับ
5-1ครับไปครับยังไงโตมาแทงเขาไปแล้วโอ้โห เสิร์ฟดีครับบลอแต่หมาน สวัสดี FC ที่เข้ามารับชมของ เฟซบุ๊กของโปรฟูด้วยนะครับ รวย โปรฟู ไปแล้วครับ เสิร์ฟเอาอีกแล้วครับยังเอาอยู่ครับ เอาครับล้นแล้วครับโดนแล้วครับ เอาครับลูกนี้เตะโอ้ เซเว่นเอาราคาอะไรเซเว่น เซเว่นราคาอะไร เซเว่น เซเว่นเอาราคาอะไร เอาจะลองราคาอะไร เอาไป10เอาไป12
เสิร์ฟดีจัด
12 12ไม่ได้12ต่อ อะไร
เปลี่ยนจากไม่ติดแต้ม
ปีศาจเตะ ยังครับ
มีตัวเตะขึ้นหลังสู้ต่อพร้อมครับ
8-1นะครับสแกงามยังไม่ตั้งตัวครับ ยังตั้งตัวไม่ได้ครับ โอ้ ยังกลับสู่เกมไม่ได้นะครับค่ายสแกงามนะครับถ้าเป็นมวยก็เมาหมัดนะครับเมาหมัดอยู่นะครับยังไม่มีโอกาสได้สวนนะครับ โอ้เมาหมัด อันนี้ยังไม่ได้เตะสักลูกเลย ชิงเท่าไหร่ครับเดี๋ยวถามป๋าเตี้ยชิงเท่าไหร่คู่นี้ 40,000 บาทครับ <laughs> ทำไมเตะเยอะจังอ่ะ ไม่กลัวทำไมขาดจัง
วันนี้ถือว่ายกทัพสองทีมนะครับอย่างเต็มที่ แพ้ชนะคือ
คู่นี้ชิง 40,000 บาท
80,000
ครับชิง 80,000ไกรสอนหมอบขาดปานอะไรนะ ขี่ใส่ลวดโอ้ ทำไมต้องไปขี้ใส่ลวดครับ ห้องน้ำเขาโถส้วมมันก็มีครับ
แต่ก็อยู่
ไปแล้วครับแต้มไปแล้ว
เสิร์ฟโคตรดี
เอาไป3.1ไป100เดียวไป ตังผมเหลืออยู่ผมพอใจหรือเปล่าน่าจะว่า เสิร์ฟมาลูกนี้ เอาครับยังไงสแกงามยังสู้อยู่3รู้จัก3ไหมเว้ย ลูกนี้เตะลูกเดียว
ได้เตะลูกเดียว
ฝ่ายจักรพงศ์พักดีนะครับยังไม่หลับไม่นอนนะครับ1-10ครับสู้ครับโอ้โหลูกนี้ไม่ข้าม เสิร์ฟฟรีไปไวครับแต้ม เพราะฝั่งนี้ยังไม่ รับลูกเสิร์ฟฝั่ง โดดี้ไม่ได้นะครับ ถามว่าเสิร์ฟดีไหมไม่ดีนะครับแต่ว่าฝั่งนี้รับไม่ได้เองครับ ถ้าเสิร์ฟแบบนี้เขาบอก ไม่ดีนะแต่รับไม่ได้เอง ไม่ดี
เสิร์ฟซ้ายเสิร์ฟขวาเลย
บาสมันเสิร์ฟสายสุดขวาสุดเลย เสิร์ฟดีนะผมว่า
ครับตาม
เรามองไกลเฉยมันเลยมาไม่เร็วไปยืนในสนามมึงได้เหรอ ตุ้มมาเลยนะ
ข้าวมาจะให้ ป๋าหมาเตะนานกว่านะ
ครับ สู้ครับสมุยสู้ครับยังเชียร์อยู่เอ้า โอ้ลูกนี้เปิดแล้วไม่วิ่งมายกนะครับตัวยก มาแล้วสกอร์ที่2ของค่ายสแกงามมาแล้ว แอดมินก็ชอบเชียร์มวยรองครับเชียร์มวยรอง2-10ครับ ไม่ข้ามนะครับ3
สู้ป๋ายากับป๋าหมานเตะนานกว่านะ
เหรอ
เป็นชั่วโมงอ่ะ
โอ้ผมมาไม่ทัน
คู่นี้ไม่ถึง20 นาทีเลย
เหรอล็อกกันเหรอ
คู่เอก
แต่ แทงเขาอ๋อเตะแล้วผู้ชมไหมผู้ชมไม่สนแล้วผู้ชมไม่สนแล้วชั่วโมงนี้ขอเตะไว้ก่อนแล้ว3บอกนะครับ
โอ้โหตาย
โอ้ลูกนี้ลงอ่ะ
เปิดแล้วมันเป๋
เสิร์ฟไปลูกนี้ไม่ข้ามนะครับ
ยิ่งแต้มเหลือน้อยอ่ะมันจะเกมมันกดดัน
ครับมาครับ
คู่โน้นนะ
ฝั่งโน้นพี่น้องกันใช่ไหม ครับยังไงครับ เตะโอ้ยเฮ้ยอย่าปล่อยมานะ ป๋าเตี้ย ฝั่งโน้นพี่น้องกันใช่ไหมพี่น้องกัน อ้าวเขาบอกพี่น้องกันนะ
แม่นบ่
เออ
อาจจะใช่แล้ว
เห็นอาจารย์มิรัตบอกว่าพี่น้องกัน
อ๋อพี่น้องกัน พี่น้องจริงๆนี่นะ
ใช่ ดูแต่งตัวเหมือนกันเลย เสิร์ฟมา ใครที่ มีข้อมูลนะครับฝั่งนู้นใช่พี่น้องไหม
พี่น้องครับพี่น้อง
ฝาแฝดไหม ฮะ
พี่น้อง
พี่น้องฝาเตี้ยพี่น้องกัน
ว่า
เออ
โอ้โหนี่
พี่บอกพี่น้องกัน
เนี่ยมันเตะเหมือนกับ
ก็ดูหน้าตาดิก็ดูหน้าตาดิเออคล้ายกันไหมล่ะเห็นเขาตายเขาคอ เออไปด้วยเฮ้ย ครับโดดี้ครับยังไงโดดี้ เห็นอาจารย์วิรัตบอกว่าพี่น้องกัน
ยังไม่เกมนะครับตอนนี้ได้ 2 แต้มนะครับฝั่งบ้านมะขามได้เท่าไหร่ละ11
เหมือนกันนะ
เหมือนกันเลยหุ่น
เบิ่งหน้าสำเนาถูกต้องแล้วเนาะ
ฮะ
11 หรือ 10 ฝั่งโน้น
แต่ลีลายังคือกันเบิด
หน้าก็เหมือนกัน
ยังไม่เกมครับยังไม่ใช่ลูกเกมนะครับ อะไรนะคนมาใครจะไม่ติว ติวทำไม
เอาครับฝั่งนู้นสองพี่น้องนะครับเอาครับยังไงครับ
ไปครับดูครับโยนสูง
เฮ้ยลูกนี้เอาแล้วครับโอ้โหลูกนี้ยังไง
ยังไม่ได้ไม่ได้ไม่ให้ทำไม่ได้ของเกมก่อนต้องเดินออกมา สองแพ้มาดี
ครับลูกเดียวเกมนะครับยังไงครับ
เดียวเกมครับเสิร์ฟนะครับมาแล้วไปไหนครับท่านผู้ชมครับ
สแกงามครับต้องเอาอยู่ครับ เปิดเอาครับสมุยเอาครับยังไงครับ3ครับลูกนี้เน็ตขาดตี
เตะหน่อยครับ
เอาเกมครับ แพ้ไป12 ต่อ 13 แต้มนะครับ โดดี้นะครับ โอเคสวัสดีทุกท่านนะครับเข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ อ๋อโดเป็นพี่ครับข้อมูลนะครับ ออสเฮงๆโอเคครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
คนนี้น่าจะมันว่ะ